สวัสดีจ้า มื้อนี้คนสวยเฮ็ดส้มเนื้อ โอ้ อันส้มหมูจ้า มื้อนี้ส้มหมูแต่มันบ่มีหนังดอกจ้า บังเอิญเนื้อเหลือ หมูเหลือ ฝรั่งซื้อมาเยอะ แล้วก็กินบ่ไหว คนสวยก็เลยเฮ็ด บ่ได้ใส่หนังดอกจ้า แต่งวดก่อนคนสวยเฮ็ดก็แซ่บอยู่จ้า บ่ใส่หนังคือกันจ้า แต่ว่าทุกเทื่อคนสวยก็เฮ็ด แต่ว่ามันดำ คนสวยเลยบ่เฮ็ดกินจักเทื่อ บัดทีนี้คนสวยเห็นสูตรจ้า เพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งในติ๊กต็อกน่ะจ้า เพิ่นว่าให้สับเอา คนสวยก็เลยมาสับเอาจ้า แต่ว่าสับอยู่นี่ก็คือว่าแหละจ้า เกรงใจเพื่อนบ้านเพิ่น แต่คนสวยก็ค่อยๆเฮ็ดเอา ค่อยๆสับเอาจ้า ฟังเบิ่งโลด ค่อยๆสับ <laughs> ขอบอยากกิน คนสวยมักเฮ็ดกินเองจ้า เฮ็ดกินเองได้คนสวยมัก เพราะว่ามันสิถูกปากเฮา เฮามักรสใด เฮาอยากใส่หยัง เฮาก็ใส่ลงไปจ้า ที่แน่ๆก็คือผงชูรสจ้า คนสวยใส่บักหลายตึ๊บ บักหลายเลย คนสวยใส่แซ่บคัก คนสวยก็มาห่อใส่ผ้ายางจ้า ใส่ผ้ายางแล้วคนสวยก็สิใส่กระดาษอันใสๆน่ะจ้า กระดาษบ้านเฮาเอิ้นกระดาษหยังจ้า กระดาษใสๆน่ะ บ้านเฮานี่เอิ้นอะลูจ้า ไอ้ใสๆเหลี่ยมๆที่เฮาหมกปลาห่อปลาน่ะจ้า คนสวยก็สิเอานั่นล่ะจ้า มาห่ออีกเทื่อนึง แล้วก็สิเอายางฮัดไว้ ก็สิพุ้นละ อยู่เมืองนอกนี่มันบ่ค่อยฮ้อน ก็สิไว้โดนอยู่จ้า อาทิตย์สองอาทิตย์มันก็สิได้กิน มื้อส่ง คนสวยก็บ่กล้ากินเด้ ถ้ามันบ่นี่อีหลี คนสวย แต่ว่ากินคนสวยก็บ่กินดิบดอกจ้า คนสวยก็ทอดคือเก่านั่นล่ะ ทอดคือเก่าจ้า ถ้าเบิ่งเด้อมันจะออกมาหน้าใด แต่ว่างวดที่แล้วแซ่บจ้า แล้วก็แดงบ่ดำจ้า เดี๋ยวคนสวยจะเอามาให้เบิ่งอีกเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย